สวัสดีจ้า เสร็จจากงานก็ หาหาอะไรกินนะคะ มาจากเพื่อนๆ ไก่อบกับไข่ดาว แล้วก็ผลไม้ ไก่อบก็ เมนูที่ทำขายช่วงเช้านั่นแหละ อบเผื่อ อบเผื่อไว้ตัวเองกินช่วงเช้าไปด้วย จะได้ไม่ต้องซื้อ และประหยัดไปในตัวนะคะ มะม่วงก็ เออเวลาทำ ทำกล่องทำข้าวขายเมนู ไก่อบนี่ก็จะมีไก่อบมีไข่ดาวแล้วก็มีมะม่วงใส่ให้ไปด้วย ทีนี้ก็ เหลือไว้ให้ตัวเองกินด้วย อร่อย แบบไหนอร่อยแบบไหนดี แบบไหนที่ตัวเองชอบกินแล้วอร่อย ก็จะทำให้ลูกค้ากินแบบนั้นไปด้วยนะคะ เราชอบแบบไหนกินแล้วโอเคดีได้ ได้กับ สุขภาพตัวเองเราก็ทำให้ลูกค้าด้วยเหมือนกัน อร่อย ปรุงรสแบบ กำลังดีเลยกินกินเปล่าก็ได้กินกับข้าวก็อร่อย มะม่วงนี่ก็เวลากินข้าวเสร็จก็มีมะม่วงให้ไปด้วยอร่อย ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆ ไข่ดาวก็ ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะน้ำมันทาที่กระทะ หยอดซีอิ๊วไม่ใช่ซีอิ๊ว เอาซีอิ๊วแหละซีอิ๊วขาวยี่ห้อนี้อร่อยจัง อากาศดีมากเลย ไม่น่าจะร้อนมากวันนี้ อ๋อยังไม่เจ็ดโมงเดียว ไม่แน่เนาะ <coughs> เสียงนกร้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเจอกับแม่รัตพาแซบใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ คอย เติมคอยกดถูกใจคอยคอมเมนต์ให้แม่รัตนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมาก ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตพาแซบด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ